เสียงพากย์อาจจะดูแปลกๆนะครับ พอดีว่าเสียงของตัวละครหลายตัวพากย์ยากมาก เสียงของผมไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ชุดม่วง ระดับปรมาจารย์ของปราสาทรกร้าง พวกเขาทรงพลังเป็นอย่างมาก ถึงขนาดจัดว่าเป็นพระเจ้าได้เลย แต่ว่าคนทรงพลังระดับนั้น ลดตัวลงมาหาฉันงั้นเหรอ การเห็นท่านทำแบบนี้ทำให้ข้ารู้สึกไม่สบายใจเป็นอย่างมาก พวกเราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้ และสมาชิกในตระกูลของแม่ข้าก็ไม่ต่างจากคนแปลกหน้าจากข้า ตอนนี้ข้าเป็นครอบครัวของมากองอีกเรียบร้อยแล้ว พวกเราสามารถสร้างความสัมพันธ์ขึ้นมาใหม่ได้นี่ มันจะรบกวนเวลาฝึกของข้า ข้าสามารถเอาชนะหลานชายท่านได้ในการประลอง เพราะฉะนั้นช่วยให้เกียรติข้าด้วยในฐานะนักศิลปะการต่อสู้ เนื่องจากอัจฉริยะอสนีบาตชนะแล้ว ก็ถึงเวลาให้ของรางวัลแล้วนะ เจ้าสามารถขอให้ข้าสอนศิลปะการต่อสู้ได้ตราบที่เจ้าต้องการ และเจ้าก็สามารถขอกับตระกูลมาได้อีกหนึ่งอย่าง ข้าจะส่งคำขอไปผ่านหัวหน้าเมื่อข้าต้องการ นี่เจ้าจะใช้ข้าเป็นผู้ส่งสารงั้นเหรอ เฮ้ย ข้ามีภารกิจที่จะมีประโยชน์ต่อเจ้า ซีอาน เม็ดยาดอกพลัมงั้นเหรอ ใช่ ยาอายุวัฒนะของภูเขาหัว ถือเป็นสมบัติล้ำค่า ในโลกแห่งยุทธจักรนิกายภูเขาหัวเสียมันไป ดังนั้นนิกายและนักศิลปะการต่อสู้ต่างๆ จึงตามหามัน พวกเขาคงแย่งกันแน่ๆ ใช่ พวกเราจะร่วมเดินทางกับภูเขาหัวเพื่อตามหายา ถึงแม้จะบอกว่าเพื่อร่วมเดินทางหากับพวกเขา แต่ที่จริงก็เพื่อลดการสูญเสียสำหรับการค้นหา ในการต่อสู้ครั้งใหญ่เช่นนี้ ข้าจะได้เอาจริงแล้วสินะ อ่าใช่แล้วล่ะ มันเป็นภารกิจที่จะมีประโยชน์ต่อเจ้าแน่นอน มันเป็นโอกาสที่ดีที่เจ้าจะได้สู้กับคนที่มีชื่อเสียง โดยเฉพาะกับเจ้ามันจะมีประโยชน์มาก เพราะเจ้าสามารถเรียนรู้ได้มากจากการต่อสู้มากกว่าการฝึกด้วยตัวเอง น่าเสียดาย ข้าไม่อยากเชื่อเลยว่าพวกเราไม่สามารถใส่ชุดเครื่องแบบได้ในการช่วยนิกายภูเขาหัว เออ พวกท่านคงจะเป็นปรมาจารย์นักศิลปะการต่อสู้ ที่ป้อมปราการรกร้างส่งมาสินะ พวกเรากำลังรอท่านอยู่เลย ฮะ นิกายภูเขาวัว ท่านคงจะเป็นหัวหน้าหน่วยมากวางอีกสินะ คารวะนักป่าชอนจู นักป่าชอนจู เป็นผู้นำของนักดาบดอกพำและเป็นหนึ่งในยอดนักศิลปะการต่อสู้ชั้นนำ เพื่อให้เหมาะสมกับฐานะของเขา ชุดดำจึงต้องเข้าร่วมภารกิจนี้ด้วย ตอนที่ข้าเห็นเขา ข้ารู้สึกเหมือนกับเจอมาจินครั้งแรกเลย นักดาบหญิงคลื่น และนักดาบปีศาจตาสีเงิน ข้ารู้จักพวกเจ้าแล้ว ไม่จำเป็นต้องแนะนำตัว เพราะพวกเราเคยสู้ด้วยกันมาก่อน นักดาบปีศาจงั้นเหรอ หืม ข้าเข้าใจแล้วว่าป้อมปราการรกร้าง มีทัศนคติต่อภารกิจนี้ยังไง คิดไม่ถึงว่าเจ้าจะระดมลูกศิษย์มา เพราะว่าข้าไม่ใส่ชุดคลุมขาวมาสินะ พวกเขาจึงคิดว่าข้าเป็นลูกศิษย์ของท่านหัวหน้า เกี่ยวกับเรื่องนั้น เขาค่อนข้างจะพิเศษมาก เจ้าคิดยังไง ที่จะดวลกันแบบฉันมิตร กับลูกศิษย์ของผู้นำนิกาย มันดูน่าสนุกดีนะ เขาอยากแสดงให้เห็นว่าเขาเหนือกว่าเราสินะ เนื่องจากต้องเดินทางกันเป็นกลุ่ม จึงไม่เหมาะที่จะให้สมาชิกหลักสู้กันเอง ดังนั้นพวกเขาจึงใช้คนรุ่นอนาคต เพื่อจัดลำดับสินะ ข้าต้องเหนื่อยเพิ่มอีกแล้วเหรอเนี่ย มันจะจบเพียงแค่ห้าการเคลื่อนไหว เจ้าจะได้เรียนรู้อะไรบางอย่างที่นี่ เพราะฉะนั้นทำให้เต็มที่ละ ข้าไม่คิดว่าข้าจะได้เรียนรู้อะไรนะ แต่ข้าได้ยินมาว่าหน่วยมากวางอีก ใช้เซนส์ในการต่อสู้เป็นหลัก ข้าจะเรียนรู้ศิลปะการต่อสู้ของภูเขาฮัว ได้มากแค่ไหนกันนะ เจ้าบอกว่าแค่ห้าการเคลื่อนไหวใช่ไหม โอ้ นี่เจ้ารู้สึกไม่ดีงั้นเหรอ ข้าต้องขอโทษด้วยนะ ที่ประเมินเจ้าต่ำนะวันนี้ข้าฝึกซ้อมมาหนักมากเลยนะ มันเลยทำให้ข้าพูดอะไรไม่คิดไปสักหน่อย ข้าอยู่จากนิกายภูเขาฮัว หมายถึงมังกรดาบแห่งนิกายภูเขาฮัวงั้นเหรอ ข้าเคยได้ยินมาว่าเขาคือศิษย์ที่ยอดที่สุดของนิกายภูเขาฮัว พวกเขาเรียกเจ้านั่นว่า อนาคตของภูเขาฮัวเลยล่ะ แถมมีข่าวลือว่าเขาเรียนรู้ศิลปะการต่อสู้อันศักดิ์สิทธิ์รุ่งอรุณสีม่วงด้วย เอ๊ะ คนอย่างเขาต้องสู้กับยอนชินงั้นเหรอ ข้าจองยอนชิน